เอ่อ ศรีสุวรรณจะรอดไหมอืม คิดแล้วว่าไม่รอดอืม สะใจศรีสุวรรณบางคนที่เขาเกลียดก็สะใจแต่ส่วนใหญ่คนเกลียดศรีสุวรรณก็เยอะนะแต่ศรีสุวรรณเขาก็ช่วยคนไว้ก็เยอะเหมือนกัน นะคดีจำได้ไหมไอ้คอนโดสูงๆแถวๆอะไรอโศกอะ แอตตันอโศกหรืออะไรที่ว่าก่อสร้างไม่ชอบแล้วก็ผลงานศรีสุวรรณนะ คือศรีสุวรรณก็มีสองอย่างก็คือหนึ่ง นะครับด้าน dark เอ่อกับด้านที่มันด้านมืดกับด้านสว่างด้านสว่างเขาเคยช่วยเหลือประชาชนเหมือนกันนะศรีสุวรรณแต่ตอนแต่ว่าด้านมืดก็คือถูกกล่าวหาว่าตบทรัพย์และศาลตัดสินว่ามีการตบทรัพย์อันนี้คือด้านมืด เพราะฉะนั้นศรีสุวรรณนี่ก็มีคนเกลียดผมว่าเยอะนะคนหมั่นไส้เยอะติดคุกเนี่ยโอ้ยสมน้ำหน้ากันบานเลยถามว่าคนที่เขา ศรีสุวรรณเคยช่วยไหมมีไหมมี นะไม่มีใครหรอกชั่วบริสุทธิ์ นะไม่มีความดีเลยทุกคนเนี่ยนะครับพี่น้องครับ มีทั้งความดีและความชั่วศรีสุวรรณก็มีเรื่องเรื่องความชั่วก็โดนศาลตัดสินจำคุกเนี่ยอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นความเลวของเขาที่เขาต้องรับกรรมแต่เขายังมีสิทธิ์ต่อสู้คดียังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ เพราะฉะนั้นศรีสุวรรณก็มีสองด้านด้านดีก็มีที่เขาช่วยเหลือคนก็มีชาวบ้านก็มีเนี่ยตึกไอ้ไอ้คอนโดอะไร อะไรแอตตันสาทรหรืออะไรวะผมจำไม่ได้นะชื่อให้ดูนะอืมอืมนะ แอตตันสาทร เอ้ไม่ใช่ดิแอตตันอะไรเดี๋ยวก่อนเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เอ่อคอนโดศรีสุวรรณ ชื่ออะไรชื่อโครงการอะไร เนี่ยศรีสุวรรณเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะชื่อโครงการอะไรเนี่ยเนี่ย เอ่อชื่อชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว นะใครจำได้ไหม แอตตันอโศกหรือไงอืม นะครับเดี๋ยวก่อนนะ โครงการแอสตันอโศก อืม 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 นี่ครับแอตตันอโศกเออไม่ใช่สาทรนะขออภัยด้วยนะแอตตันอโศกเป็นโครงการคอนโดมิเนียมหรู นะครับศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาเพิกถอนใบอนุญาตก่อสร้างเนื่องจากที่ดินทางเข้าออกเป็นที่ดินของการรถไฟ นะครับที่ได้มาจากการเวนคืนทำให้ไม่สามารถนำมาใช้ นำมาให้เอกชนมาหาประโยชน์ได้ ส่งผลให้ใบอนุญาตก่อสร้างไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะไม่มีทางออกตามที่กฎหมายกำหนด นะครับ อืมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเมื่อปีหกแปดอันนี้ก็เป็นผลงานคุณศรีสุวรรณไอ้เรื่องดีๆก็มี ไอ้เรื่องไอ้เรื่องไม่ดีก็มีก็คือเรื่องถูกกล่าวหาไปตบทรัพย์เนี่ย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องไม่ดีนะครับคนเราบางครั้งเนี่ย เป็นนักร้องทุกวันร้องคนนั้นร้องคนนี้ร้องทุกวันร้อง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 นะครับนะนะครับร้องทุกวัน นะครับวันวันไม่ไม่เหมือนบางคนก็บอกไม่มีไม่มีอะไรทำคนร้องร้องแม่งทุกวันศรีสุวรรณคนก็หมั่นไส้ศัตรูก็เยอะ เรื่องเล็กเรื่องน้อยไม่เป็นเรื่องก็ร้อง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 ทุกวัน และร้องก็ประสบความสำเร็จก็ทำให้คนต้องติดคุกก็มีหลุดจากความเป็นรัฐมนตรีก็มี นะครับข้อดีๆก็มีนะติดคุกติดตารางก็เยอะนะคนที่ศรีสุวรรณเขาไปร้องเรียนแล้วติดคุก เพราะฉะนั้นศรีสุวรรณก็มีความดีกับความไม่ดี นะครับความไม่ดีก็คือร้องไปก็ไปเรียกเงินเขาอย่างกรณีอธิบดีกรมการข้าวเนี่ยเนี่ยคำพิพากษาเนี่ยอันนี้ผมขออนุญาตตามคำพิพากษานะ อืม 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 นะครับเนี่ยขออนุญาต เนี่ยคำพิพากษาของศาล อาญาคดีทุจริตกลางเมื่อวานเนี่ยเนี่ยนะครับที่ก็มีการฟ้องทั้งหมดห้าคน ผมคงไม่เอารายละเอียดแต่อยากจะให้ความรู้กับประชาชนว่าคดีนี้ นายเจ๋งดอกจิกเนี่ย นะครับเขาต่อสู้ว่าเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ นะครับเขาต่อสู้ว่าเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐในการไปเรียกเงินเรียกอะไรต่างๆเนี่ยร่วมกับนายศรีสุวรรณเนี่ย เขาบอกเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐศาลก็เลยบอกว่า นะครับอืมนะครับ นะครับการเป็นเจ้าที่รัฐเนี่ย นะครับก็ดูจากหลายๆอย่างดูการแต่งตั้ง ดูการแสดงออกอะไรต่างๆปรากฏว่าเขาชอบเป็นคนชอบโพสต์ เฟซบุ๊ก นายเจ๋งเนี่ย เวลาเข้าประชุมสภาก็โพสต์ เฟซบุ๊ก มีป้ายมีตำแหน่งมีอะไรต่างๆชัดเจนเข้าประชุมประชุมก็โพสต์ นะครับชัดเจนเลยนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น คดีนี้ก็นายนายเจ๋งก็ แพ้คดีเพราะความอะไรชอบโพสต์ นะเอ่อบางคนก็บอกว่า เอ่อเขาเรียกอะไรต้องติดคุกเพราะความหิวแสงอะไรอย่างไรก็ได้ก็แล้วแต่นะฮะก็คือว่าเอาฐานมันก็มัดแน่นเลยเพราะคุณไปเข้าประชุมสภาแล้วคุณก็บอกเป็นคณะทำงาน นะครับเป็นคณะทำงานนะครับนะนะฮะ พอเป็นคณะทำงานปุ๊บมันก็กลายเป็นเจ้าพนักงาน นะครับแค่นั้นเองแหละ นะครับเออนะฮะเขาต่อสู้ เขาต่อสู้แบบนั้นว่าเขาไม่ใช่เป็นเจ้าพนักงาน ในขณะเดียวกัน เขาก็ต่อสู้ว่าอะไรนะ เขาได้ลาออกแล้วเออแปลกนะ เนี่ยผมดูจากคำพิพากษาอันแรกต่อสู้ว่าไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานอันที่สองต่อสู้ว่าได้ลาออกแล้วจริงๆแล้วการต่อสู้คดีแบบนี้คือมันขัดกันเองนะ หนึ่ง ไม่ได้เป็นเจ้าพนักงาน นะครับ สองลาออกแล้วเอ้าถ้าไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานแล้ว แล้วจะไปลาออกทำไมนะ นะครับนี่คือการต่อสู้ที่มันขัดกันเอง นะเราก็ไม่ทราบว่าทำไมเขาต่อสู้คดีแบบนี้อันนี้ผมเอามาจากคำพิพากษาที่ที่เขาแจกนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราต่อสู้คดีเนี่ยจำพี่เดไว้นะอย่าไปต่อสู้แบบนี้นะ นะครับหนึ่งไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานสองต่อสู้ว่าได้ลาออกแล้วศาลก็บอกว่าไม่มีหนังสือลาออกมาแสดงศาลเป็นเรื่องผิดปกติ นะครับ นะราชการถ้าเขาจะลาออกในหน่วยงานราชการเนี่ยก็ต้องมีหนังสือลาออก เพราะฉะนั้น ฟังไม่ขึ้นขัดตัวเหตุ บางคดีเนี่ยผมเล่าให้ฟังนะจำเลยต่อสู้ว่า สัญญากู้ปลอม นะครับนะคดีเนี่ยคดีลูกหมีเนี่ยก็มีนะ จำเลยต่อสู้ว่าสัญญากู้ปลอม นะ พอบรรทัดต่อมาจำเลยต่อสู้ว่าอะไร ใช้หนี้หมดแล้ว <laughs> เรียกแบบนี้มันไม่ได้ไงพี่น้องครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วย นะเจ้าหนี้ฟ้องลูกหนี้ ลูกหนี้ต่อสู้ว่าสัญญากู้ปลอม นะครับข้อหนึ่งบอกสัญญากู้ปลอมโจทก์เตรียมนะอ่าพอข้อที่สองบอกแล้วอ๋อ อ่าจำเลยใช้หนี้โจทก์หมดแล้วครับ ศาลบอกเนี่ยคำให้การแบบนี้มันขัดกันเองอะตกลงว่าสัญญากู้ปลอม นะครับอันที่สองใช้หนี้หมดแล้วเอายังไงเนี่ยมันนะหรือข้อหรือจำเลยต่อสู้ไม่ได้กู้ แต่ข้อแต่ข้อต่อมาบอกใช้หนี้หมดแล้วเอาก็ไม่ได้กู้แล้วไปใช้หนี้เขาทำไมล่ะครับ นะครับชัดเจนไหมนี่คืออ่าข้อกฎหมายที่ควรรู้แบบกฎหมายใกล้ตัว รายการดีๆแบบนี้ไปฟังที่ไหนไม่มีแล้วมีรายการพี่เดนี่แหละ ให้ความรู้เลยเพราะนั้นเวลาจะสู้คดีนะเนี่ยอย่างเจ๋งดอกจิกเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าพนักงาน เออแต่ต่อมาบอกว่าลาออกแล้วก็ไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานแล้วจะไปลาออกทำทำหอกทำดาบอะไรกันนะ เห็นไหมเนี่ยฟังพี่เดแล้วเป็นไง รอยหยักในสมองขึ้น หญ้าก็ไม่กินไม่ว่าจะหญ้าหวานหญ้าขมไม่กินนะกินข้าวอย่างเดียว เพราะนั้นพี่น้องประชาชนต้องศึกษาหาความรู้ในกฎหมายใกล้ตัวโดยพี่เดเนี่ย ฟังพี่เดดูแล้วพูดจาดีพี่น้องประชาชนตาสว่างก็ช่วยกันบอกต่อบอกต่อให้มาฟังรายการพี่เดกันเยอะ รายการพี่เดนี่ตรงไปตรงมาไม่ใช่สร้างกระแสอะไรปั่นข่าวใส่ร้ายชาวบ้านเขา วันๆก็โพสต์ว่าจะจับคนนั้นจะจับคนนี้อะไรต่างระวังแม่งโดนจับทุกวัน นะไอ้พวกที่ชอบโพสต์โอ้ยเดี๋ยวจะจับคนนี้จะออกหมายจับอะไรต่างนะครับแม่งโดนเองทุกวันพี่เดไม่เอารายการให้ความรู้เตือนสติเตือนภัยให้ข้อคิด นะครับดีไหมครับพี่เดให้ความรู้แบบนี้ดีก็ช่วยพิมพ์โอ้พี่เดแกพูดดีนะอย่างนั้นงี้อะไรต่าง นะครับอ่าเชียร์พี่เดหน่อยนะครับ พี่เดเป็นคนดีมีอ่าสีสังคมนะครับ เนี่ยให้ความรู้นะ นะศาลก็บอกเอาสักอย่างนะ ตกลงจะเป็นเจ้าพนักงานหรือว่าจะลาออกแล้วเอาไงปรากฏเออผมไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานครับแต่ผมลาออกแล้ว นะก็คดีมันก็ถึงแพ้ไงก็สู้คดีกันแบบนี้ นะครับเนี่ยผมก็ดูจากคำพิพากษานะเพราะนั้นเราก็เวลาสู้คดีอย่าไปสู้แบบนี้พอต่อไปแล้วก็อ่านะเราจะเป็นอย่างเงี้ย อืม นะครับเออนะฮะเนี่ยเหมือนบางทีเขาเขาฟ้องมาว่าเราไปฆ่าคนตายเราต่อสู้คดีว่าไง เอ่อเราไม่ได้อยู่ในไอ้ที่เกิดเหตุพอต่อมาเราบอกว่าเออเราอยู่แต่เราไม่ได้ฆ่าเขาตายอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วเอาไงเอาให้แน่ฮะ เอาให้แน่ นะครับเอาให้แน่นะครับ เออยังไงเนี่ย นะอย่าสับสนตัวเองอย่าโกหกไปโกหกมาจนขัดกันเองก็แพ้คดีอันนี้คือหนึ่งเรื่องนะ นี่เรื่องของนายเจ๋งนะที่ในคำพิพากษาศาลเลยบอกยังไงแน่ ลาออกก็ไม่มีหนังสือลาออก ลาออกจากราชการนี่มันเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะนั้นหนังสือลาออกเนี่ยไม่มีไม่มีมันก็เป็นไงยังไม่ได้ลาออกยังไม่ได้ลาออกก็เลยเป็นเจ้าพนักงานพอเป็นเจ้าพนักงานก็ไปตบทรัพย์เขาก็เป็นไงก็ติดคุกก็แค่นั้นแหละ เรื่องราวแม่งก็มีอยู่แค่นี้ อ่า เป็นไงได้ความรู้ไหม นะพิมพ์หน่อยครับเข้ามาแล้วพิมพ์มันจะช่วยกันเปิดการมองเห็นถ้าใครดูทางตอตอก็เคาะกระจกหน่อยเออเคาะกระจกเคาะกระจกเคาะเคาะ